Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติโต้ไม่เกี่ยว เหตุถูกร้องกมธ.มั่นใจความโปร่งใส ปปช.สรุปไม่มีมูล ยุติไปตั้งแต่ปี 54 ยินดีให้ตรวจสอบ ให้ฝ่ายกฎหมายสอบจงใจทำเสียชื่อเสียง เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร หมายเลข 8 ในนามอิสระ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี นายอรรถสิทธิ์ กาญจนโอภาส ร้องประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร ให้ตรวจสอบมีส่วนเกี่ยวข้องกับการประเมินมูลค่าโครงการร้านค้าปลอดอากร และโครงการจัดกิจกรรมเชิงพาณิชย์และการประเมินมูลค่าความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการในสนามบินสุวรรณภูมิว่ายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนี้โครงการดังกล่าวตนดำรงตำแหน่งวิศวกรที่ปรึกษาของสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งได้รับการว่าจ้างจากการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยให้ทำการศึกษาโครงการเมื่อ 18 ปีก่อนต่อมาทราบภายหลังว่าโครงการถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ผลปรากฏว่าไม่มีมูลความผิดและยุติกระบวนการตรวจสอบไปตั้งแต่พุทธศักราช 2554 ทั้งนี้ปปช.ไม่เคยเชิญตนให้ข้อมูลหรือร่วมกระบวนการตรวจสอบเนื่องจากไม่ใช่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประมูลมูลค่าทั้งนี้หากกมธ.ตั้งคณะกรรมการสอบตนยินดีให้ความร่วมมือและพร้อมให้ข้อมูลเต็มที่เรามั่นใจว่าโปร่งใสและยืนยันว่าเรื่องผ่านไป 18-19 ปีมาแล้วเราไม่เกี่ยวกับการประเมินราคาใดๆทั้งสิ้นเพราะเราไปในฐานะวิศวกรที่ปรึกษาภายหลังปปช.สรุปแล้วว่าไม่มีมูลและยุติเรื่องไปตั้งแต่ปี 54 จริงเราไม่รู้รายละเอียดเพราะเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องไม่เคยถูกเชิญไปสอบหรือให้ข้อมูลนายชัชชาติกล่าวว่าตนไม่รู้จักนายอรรถสิทธิ์เป็นการส่วนตัวและไม่ทราบว่าเจตนาที่แท้จริงของการยื่นหนังสือต่อประธานกมธ.ปปช.หากการกระทำของบุคคลใดที่มีจุดประสงค์ทางการเมืองหรือมีผลต่อความนิยมของผู้สมัครลดลงถือว่าขัดต่อกฎหมายและมีผลทางอาญาขณะนี้ให้ฝ่ายงานกฎหมายตรวจสอบและยืนยันว่าตนพร้อมถูกตรวจสอบเพราะถือเป็นบุคคลสาธารณะ ด้านฝ่ายงานกฎหมายชี้แจงเพิ่มเติมว่านายชัชชาติไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเป็นเรื่องเก่าที่ยาวนานเกือบ 20 ปีและผ่านการตรวจสอบมาแล้วหลายครั้งยินดีพร้อมรับการตรวจสอบและเข้าไปชี้แจงกับกมธ.เชื่อมั่นในความยุติธรรมของกมธ.ปปช.พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการมาร้องเรียนนี้จงใจให้เป็นข่าวในช่วงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครขออย่าให้เป็นการกลั่นแกล้งเพื่อทำลายชื่อเสียงของผู้สมัครซึ่งอาจผิดกฎหมายและมีโทษอาญาที่สำคัญคือประชาชนต้องมีภูมิคุ้มกันไม่เป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ